13,000 บาท กราบสวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านนะครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับสล็อตค่ายโจ๊กเกอร์นะครับ วันนี้มาในเกมชื่อว่า Blackburn Legacy หรือเปล่าอ่านงี้ป่ะ <laughs> จากที่คนในกลุ่มนะเข้ามานะเหมือนจะหลอกเลยนะเกมนี้ บอกผมว่าถ้าเข้าเกมโบนัสจะรวยมหาศาลเลยนะ วันนี้ลงทุน 18,000 เลยนะ จะซื้อ feature ตัวที่แพงที่สุดโอ้โห ไม่รู้ว่าจะโดนหลอกอีกหรือเปล่านะ ทำใจก่อนนะครับสักครู่ผมลงทุนมา 18,000 เลยนะ จะรุ่งหรือจะร่วง อ่ะ พูดได้ว่ากลุ่มนี้ปั่นจริงๆนะปั่นผมมาหลายรอบแล้ว <laughs> แม่งเอ้ยก็โง่ให้เขาหลอก เอ้า ซื้อไปเลย มา 8,000 กว่าบาท ซื้อ feature เลย แตกแบบไม่มีอะไรกั้นเลยนะ ในกลุ่มเขาบอกมาอย่างนี้นะอุ่นใจแล้วกูมี400ไปกินก๋วยเตี๋ยวแล้วตอนนี้ เข้ามาเกมโบนัสได้15 free spin นะฮะ ไปยาวๆ โบนัสมาอีกไหม ชิบหาย <laughs> ชิบหายแล้วเฮ้ย สวยตัวนี้สวย ตัวนี้สวย 5,600 เฮ้ย เอาเรื่องว่ะ เอาเรื่องนะเนี่ย ก็มาดิครับ 6,000 บาทแล้ว ถือว่าถ้าขาดทุนก็ขาดทุนแค่ 2,000 นะ ไปยาวๆ เหลืออีก11 ครั้ง คงไม่เกลือหรอก อย่าเกลือก็พอ ถ้าได้หีบสมบัตินะฮะ เกมนี้ผมเคยเล่นแล้วนะ ถ้าได้หีบสมบัติเนี่ย6 กล่องนะฮะ เราจะเข้าเกมโบนัสอีกชั้นหนึ่งนะ คือเป็นเกมโบนัส2ชั้นเลยก็ว่าได้ เหลือ7 ครั้งว่ะ โอ้โห 6,000 ไม่ขยับเลย ออกมา4 อัน เกือบแล้ว เกือบได้เป็นราชาโจรสลัดแล้วกู โอ้โห โดนหลอก โดนหลอกอีกแล้วกู 6,300 ลงทุนไป 8,400 หมดได้ 6,600 มันยังทอนผมมาอยู่นะ ก็ดี ทอนผมมา 1,400 ครับ ไปอีกรอบ ไปอีกรอบสิ ไม่จบ ไม่จบ ไม่สิ้น เดี๋ยวกูแตกกูออกกลุ่มแม่งเลยวันนี้ <laughs> หลายรอบแล้วนะ โอ้โห อ๋อ 1,000 เดียว กูลงทุนไป 8,000 เนี่ยนะ เฮ้ย สวย สวย 1,100 อยู่ ก็มาเด้ ก็มาเด้โอ้โห เกมโบนัส โบนัสไม่มาว่ะ ก็มาเด้ <coughs> เจ็บคอหมดแล้วกู โอ้ ก็มาดิ ก็มา ดิ หมดตูดอีกแล้วเรา อ้าว เกมโบนัสมาอีก บวกไปอีก15 สปิน มาดิ สวยๆไปหน่อย แม่งเอ้ย ลงทุน 8,400 ตอนนี้ได้มา 3,600 ท่านผู้ชม แคปให้แม่งดูดีไหมเนี่ย <laughs> โอ้ หยุดดีไหมนะ โอ้โห 3,800 เหลือ10 ครั้ง โอ้แตกแบบไม่มีอะไรกั้นเลยฮะ เอ้ามาแล้วโอ้ หีบสมบัติราชาโจรสลัด โอ้ที่เห็นแน่ๆแล้วผมมี 15,000 แล้วทางขวามือ โอ้โล่งใจครับ เกลือ บอกมาอีก1,000รอบนี้ได้เท่าไหร่วะ600มาสวยๆ 5,000 15,000 มาอีกแล้ว โอ้ยอันนี้อ่านว่าอะไร อ่านไม่ออก อันนี้คือได้เท่าไหร่วะอันตัวสีเขียวๆอ๋อได้ 20,000 ครับ ก็มาดิ มาดิบวกไปอีก 15,000 50,000 แล้ว บวกไปอีก 20,000 70,000 73,000 บาท บ้าไปแล้วกูบ้าไปแล้วกูโอ้ยหัวใจจะวาย โอ้โห แตกแบบไม่มีอะไรกั้นโอ้ กลุ่มนี้แม่งปั่นจัดเลย เหลืออีก6 ครั้งว่ะก็มาดิเกลือไปเหอะเกลือไปเหอะ กำไรแล้วกำไรแล้วท่านผู้ชม โอ้โห ไม่คิดไม่ฝัน คือถ้าได้หีบสมบัติแม่งคูณเยอะมากเลยว่ะ ใจเต้นตึกตักตึกตักตึกตักเลยว่ะ 77,100 บาท สวย พูดได้ว่ากลุ่มนี้นะฮะบางคนแม่งสวดมนต์ก่อนเล่นนะฮะนั่งอ่านแชท บางทีก็เหมือนพวกมันหลอนยานะผม <laughs> 9:09 บ้างแหละนะ 19/19 บ้างแหละวันพระไม่เล่นอะไรเงี้ย <laughs> แล้วก็เข้าจริงๆนะครับเป็นไปได้นะก็ดีนะถือว่าหาเพื่อนเล่นขำๆกันไปนะครับขอบคุณเกมดีๆจากเพื่อนๆพี่ๆในกลุ่มนะครับกำไรมาเกือบ 70,000 บาทนะครับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดซับให้ช่องของผมด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ